ราคาทองคำพุ่งสูงขึ้น แต่ทำไม หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมราคาทองคำถึงปรับตัวขึ้นในช่วงนี้ คำตอบอาจซับซ้อนกว่าที่คุณคิด แต่ไม่ต้องกังวล เพราะเราจะมาเจาะลึกทุกประเด็นสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อตลาดทองคำนิวยอร์กแบบเข้าใจง่าย เมื่อวันศุกร์ที่ เจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาราคาทองคำในตลาดนิวยอร์กปิดบวกไปถึง สิบแปดจุดแปดศูนย์ ดอลลาร์ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์สาเหตุหลักๆมาจาก สอง ปัจจัยสำคัญ ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่อ่อนตัวลงและความต้องการสินทรัพย์ปลอดภัยที่เพิ่มสูงขึ้น แต่เรื่องราวมันไม่ได้จบแค่นั้น สัญญาทองคำตลาด COMEX Commodity Exchange ส่งมอบเดือนธันวาคมปิดที่ราคา สี่พันเก้าจุดแปดศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์คิดเป็นการปรับตัวขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทำไมทองคำถึงถูกมองว่าเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย ง่ายๆเลยคือในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจมีความไม่แน่นอน หรือเกิดความวุ่นวายทางการเมืองผู้คนมักจะหันมาถือทองคำเพื่อรักษามูลค่าของเงิน เพราะทองคำเป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่าในตัวเองและไม่ขึ้นอยู่กับนโยบายของรัฐบาลใดๆ ที่สำคัญ ทองคำเป็นสินทรัพย์ที่ไม่ให้ผลตอบแทนในรูปของดอกเบี้ย ดังนั้นเมื่ออัตราดอกเบี้ยต่ำทองคำจึงเป็นที่น่าสนใจมากกว่าการฝากเงินในธนาคาร แล้วตลาดหุ้นล่ะ ตลาดหุ้นโดยเฉพาะหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีเผชิญกับการร่วงลงอย่างหนักที่สุดในรอบ เจ็ด เดือน นักลงทุนเริ่มกังวลว่าการปรับตัวขึ้นของราคาหุ้นในกลุ่มปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ นั้นจะยั่งยืนจริงหรือไม่นี่คือจุดที่น่าสนใจ บางคนมองว่า เอ ไอ คืออนาคต แต่บางคนก็มองว่ามันเป็นแค่กระแสคุณคิดว่าอย่างไร การอ่อนค่าของดัชนีดอลลาร์สหรัฐก็เป็นอีกปัจจัยที่ทำให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้น เพราะเมื่อค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงทองคำซึ่งซื้อขายในสกุลเงินดอลลาร์ก็จะมีราคาถูกลงสำหรับผู้ถือสกุลเงินอื่นๆทั่วโลก อีกประเด็นร้อนแรง การปิดหน่วยงานของรัฐบาลสหรัฐส่งผลให้การประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรต้องเลื่อนออกไปทำให้นักลงทุนต้องหันไปพึ่งพาข้อมูลจากภาคเอกชนแทน ซึ่งข้อมูลล่าสุดชี้ให้เห็นว่ามีการสูญเสียตำแหน่งงานในเดือนตุลาคมสิ่งนี้สำคัญอย่างไร นักลงทุนใช้ข้อมูลเหล่านี้เพื่อประเมินว่าธนาคารกลางสหรัฐ เฟด จะตัดสินใจปรับลดอัตราดอกเบี้ยอีกหรือไม่ในปีนี้ จากข้อมูลของเครื่องมือ FedWatch ของ ซี เอ็ม อี Group ตลาดประเมินว่ามีโอกาสถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่เฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนธันวาคม แต่ตรงนี้แหละที่เริ่มมีประเด็น บางคนเชื่อว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่บางคนก็กังวลว่าการลดดอกเบี้ยอาจทำให้เงินเฟ้อสูงขึ้น คุณคิดว่าเฟดควรทำอย่างไร ในส่วนของจีนรัฐบาลได้เริ่มออกแบบระบบใบอนุญาตใหม่สำหรับกลุ่มแร่หายาก ซึ่งอาจช่วยเร่งการส่งออกได้เร็วขึ้นแม้ว่าจะยังไม่คาดว่าจะยกเลิกข้อจำกัดทั้งหมดตามที่สหรัฐต้องการนี่คืออีกหนึ่งความขัดแย้งที่ยังไม่จบ ธนาคารคอมเมิร์ซแบงก์ระบุว่าแม้สถานการณ์ด้านนโยบายการค้าจะเริ่มสงบลงแต่ความขัดแย้งยังไม่ได้รับการแก้ไขโดยสิ้นเชิง ดังนั้นทองคำจึงยังคงเป็นที่ต้องการในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย ส่วนในอินเดียความต้องการทองคำยังคงซบเซาเนื่องจากราคาผันผวนทำให้ผู้ซื้อชะลอการเข้าซื้อและบรรดาพ่อค้าทองต้องเสนอส่วนลดมากขึ้น คำถามชวนคิด จากข้อมูลทั้งหมดนี้คุณคิดว่าราคาทองคำจะยังคงปรับตัวขึ้นต่อไปหรือไม่ และคุณคิดว่าปัจจัยใดจะมีผลกระทบต่อราคาทองคำมากที่สุดในอนาคต อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง